สวัสดีค่ะพบกับพี่มิ่งกับน้องมันเด
สวัสดีค่ะ น้องมันเด
ย์ วันนี้เราจะมาตามล่าหาสมบัติ
หาหา
เพราะวันนี้เรามี
ไข่ไดโนเสาร์
เย้ นี่นะคะเรามีไข่ไดโนเสาร์ลูกสีขาวค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้เราสองอย่างด้วยกัน มีค้อนแล้วก็มีเลื่อยนะคะในด้านเดียวกัน แล้วก็มีสกัดหนึ่งอันค่ะ นะคะ ของเล่นชิ้นนี้ซื้อมาจากห้างโฮมโปรบางนาร้านหนังสือหน้าอิน ราคา ห้าสิบเก้า บาท มีทั้งหมดให้สะสม
หกแบ
เฮ้
บ
นี่นะคะวิธีการเล่นตามนี้เลยค่ะ
นี่
นี่
เลยตามนี้เลย
พ่อตูพ่อตู อืม
นี่
หาอธิบาย
นี่ค่ะ ก็คือเอาสกัดไปวางที่ไข่แล้วเราก็ใช้ค้อนทุบๆๆมันก็จะแตกนะคะ แบบนี้เลย
ค่ะ
น้องเด็กได้ตัวไหนครับ
อยากได้ตัวนี
อ๋อพี่มิ่งอยากได้ตัวนี้โอเคถ้าอยากน่าเล่นขนาดนี้มันลุ้นไปพร้อมๆกันเลย
้ เลย
ลุย
พี่วิ่งแกะเลย
แกะเลยนะ อู้ออกมาแล้วทีละอย่าง
ออกมาแล้ว
โอ้
นี่นะคะ
นี่นะคะ อุปกรณ์มีไข่ให้เราหนึ่งลูกค่ะสีขาวๆแบบนี้เลย แล้วก็
แบบ ยาวๆขอจับไข่
มีค้อนแล้วก็มีเลื่อยแบบนี้ค่ะสีส้มเลยก็สกัดหนึ่งอันแบบนี้เลยค่ะ
ก็จะมี
น่าเล่นมากเลย
ขาวๆแบบนี้ด้วย
ไข่มัน น่ากินมากโอเคครับพร้อมแล้วลุย ผมเดี๋ยวเริ่มก่อนเลยอ่ะ
ใช้คนใช้เลย
นี่ใช่ เธออันนี้ใช้อันนี้ใช้อันนี้ดีกว่า เห็นไหม
ออกเศษนิด
มา
เฮ้ยใกล้แตกแล้วแตกแตกส่วนหนึ่ง
ถ้าทางจะยากน่าดู โอ้เลยยากมาก นึกว่าจะง่ายๆนะครับที่แท้มัน
มันเดินทำบ้างดีกว่าพี่มิ่ง
อ่ะ มันเลยนี่เขามีรอยแตกๆอยู่นี่ทุบเลยนี่
นี่ใช้ด้านนี้ทุบดีกว่า
โอ้ โอ้ โอ้โห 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 อันนี้ถึงว่า
ไม่ใช้นี้ทุบ
โอ้โห โอ้โหมันได้จะระเบิดแล้วระเบิดแล้วโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โหมันแรงแรงดีมาก เออเออ เออ เออโอ้ เดี๋ยวเรื่อง
เอาเลยใกล้ๆแล้ว
เลยโอ้
ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้ว
หลุดแล้วอ่ะใกล้แตกแล้วอ่ะ
ดึงออกมั้ง มัน
สู้
ดูแล้วเฮ้ยออกแล้ว
อย่าเพิ่งโอ้
พ่อออกแล้วนี่
เอา
นี่
โอ้
อืม
ผลงานของเราออกมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กล้องยังไม่จับ
เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้าง
ค่ะได้ออกมาแล้วนะคะหลังจากที่ทุบขึ้นมา สนุกมากๆแล้วก็ฝึกความอดทนด้วยนะคะ
สวยด้วย
นี่ค่ะเสาที่ได้ออกมา
นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ไปสองอย่าง
นี่ค่ะฝึกความอดทนด้วยนะคะนี่ไดโนเสาร์ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มากดติดตามรับชมช่องพี่มิ่งกับน้องมันเดย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย